สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ จากคลิปที่เรารีวิวตัว iPad Pro M4 ไปนะครับ เราบอกว่าเนี่ยเราซื้อ iPad Pro เครื่องนี้เนี่ยมาเพื่อทำ Content ทั้งหมดโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยงานประมาณแบบ 90% ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะทำบน iPad ได้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยกว่าจะออกมาเป็น Content ทุกตัวที่ทุกคนได้อ่านได้ดูกันเนี่ยครับเราใช้แอปอะไรในการทำงานกันบ้างนะครับ แล้วเรามี workflow ในการทำงานกับ iPad เนี่ยอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า workflow ในการทำงาน ทั้งหมดที่เราจะเล่าในวันนี้เนี่ยมันจะเป็น workflow ที่เหมาะสำหรับการทำงานคนเดียวเป็นหลักนะครับ แล้วก็ผ่านการแบบปรับปรุงแก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างมาค่อนข้างแบบ นานมากนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงตรงนี้ได้ก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาหลายปีอยู่นะครับ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกของการทำ Content เนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือการทำ idea gathering นะครับ หรือว่าการที่เรารวบรวมไอเดียต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะซึ่งไอเดียที่ผมจะแบบหยิบขึ้นมาใช้เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมาจาก3 source ด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือเกิดจากการคุยกับคนอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยคนเป็น topic ที่น่าสนใจแบบนั่งคุยกันบนโต๊ะอาหารเอ้ยน่าสนใจดีนะน่าเอามาเขียนอะไรเงี้ยครับกับ 2 คือเรื่องที่กำลังจะเป็นประเด็นกำลังเป็นประเด็นในช่วงเวลานั้น ก็เวลาทำ Content ครับก็รู้สึกว่าได้ยอดค่อนข้างแซ่บอยู่พอสมควรชอบเหมือนกันนะครับ กับ 3 คือเรื่องที่แบบมันเกิดจากการที่แบบเราไปข้างนอกมาแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าหยิบขึ้นมาเขียน ก็จะหยิบขึ้นมาเขียน ซึ่งไอ้ทั้ง3ซอสที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ยครับใน 1 วันน่ะมันจะมีแบบอะไรพวกเนี้ยเข้ามาในหัวสมองแบบเยอะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งสมัยก่อนน่ะเราก็แบบไม่ได้สนใจอะไรมันมากนะก็คือเหมือนกับว่าน่าสนใจก็เดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปไปมาๆมันลืมอะไรแบบเนี้ยแล้วบางทีเรามันมีช่วงเวลาที่แบบเราตันอะแบบสมองแบบมันตันแบบมันคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง วิธีการแก้ปัญหาที่เราอะใช้เยอะมากนะครับก็คือ 2 อย่างนะครับก็คือ 1 คือ capture แล้วก็ filter นะครับคือเราจะต้องแบบ capture ไอเดียทั้งหมดนะครับที่แบบมันวนเข้ามาในหัวเราที่มันผ่านลูกตาเรา มันผ่านหูเรา มันผ่านทุกอย่างของเราไป พยายามจะ capture มันแล้วค่อย filter มันเลือกเรื่องที่มันน่าสนใจหยิบขึ้นมาเล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าถามส่วนตัวเราอ่ะเราไม่ใช่แบบ professional content creator แบบขนาดนั้นครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราก็จะแบบฟิลเตอร์ด้วย ความอยากเล่าอ่ะ คือเราไม่ใช่ professional ที่แบบเราจะสามารถแบบเล่าเรื่องอะไรก็ได้อ่ะมันจะต้องเป็นเรื่องที่แบบเราสนใจหรือว่าเรากำลัง hype กำลังอินมากๆอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่าเราเล่าเองเราฟังเองแล้วมันสนุกมากกว่า แต่เรามองว่าคนที่แบบเป็น professional คือคุณโยนหัวเรื่องมา มันควรจะแบบ เล่าได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เรานะครับ ซึ่งแอปที่เราใช้ในการ capture แล้วก็ filter ไอเดียทั้งหมดตรงนี้ครับ เราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Obsidian นะครับ Obsidian เนี่ยมันเป็นแอปสำหรับการจดโน้ต เป็นแอปสำหรับการจดโน้ตนะครับ ซึ่งเวลาผมจะ capture ไอเดียใหม่นะครับ ผมก็จะ สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ปุ๊บ สมมตินะผมจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาชึบซึ่งไฟล์ใหม่เนี้ยผมจะมีพวก template อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น เป็นอันนี้ นะครับ อันนี้คือไอเดีย อันนี้ดีกว่า เปลี่ยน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  ปุ๊บ อ่ะเป็นอันนี้แล้วกันครับ ปกติแล้วเนี่ยพอผมสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับ ผมจะทำการ apply template เข้าไปนะครับ เช่น อันนี้มันเป็นวิดีโอเนาะ ผมก็จะมี template สำหรับ วิดีโอโดยเฉพาะนะครับนะฟึบโอเค แบบนี้นะครับ จึ๊บ โอเค ทีนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมี property ต่างๆ มี section ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไอ้เรื่องพวกนี้แบบ details ของ Obsidian ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมขอเล่าเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันแบบมันค่อนข้าง มี details ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการดีไซน์อะไรหลายๆอย่างที่แบบมันต้องเขียน เล่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวขอ แตกมาเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้พอเรา จะ capture ไอเดียปุ๊บก็คืออ่ะหนึ่งคือปกติมันก็จะมีหัวเรื่องใช่ไหมครับสองคือ บางทีแล้วอ่ะเวลาเราได้ไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับ ในหนึ่งเรื่องอ่ะมันจะสามารถเล่าได้จากหลายๆ aspect หลายๆมุมใช่ไหมเช่นแบบอ่ะเรื่อง Cloud Strike ที่ผ่านมาอย่างเงี้ย แบบเราอยากจะเล่าในมุมของ technical aspect ก็ได้ใช่ปะหรือเราอยากจะเล่าในเรื่องของ damage ที่มันทำก็ได้ถูกป่ะครับ มันมีหลาย aspect ที่เราอยากจะเล่าใน topic หนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอ่ะพอเราเขียนแค่ title ลงไปอ่ะมันไม่ชัดเจนมากพอที่จะแบบ อธิบายในแบบ detail ของสิ่งที่เราคิดนะตอนนั้นว่าเราอยากจะเล่าในประเด็นตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วอะครับ ผมก็จะมี section หนึ่ง อยู่ภายในไฟล์นะครับ ก็คือsection ที่เรียกว่า research นะครับ ผมก็จะทำแบบ เขียนเป็น bullet point ขึ้นมาว่า ตอนนั้นน่ะกำลังคิดอะไรอยู่ว่าประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจหยิบขึ้นมาเล่านะครับ เพื่อที่เดี๋ยวตอนที่เรามานั่ง research อะเราจะได้มาแบบ work on topic ตรงนี้ให้มันแบบมีให้มัน concrete มากขึ้น ให้มันมี details มีreference มี source อะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการ capture ไอเดียของเรานะครับ ทีนี้พอไอเดียมันถูก capture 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 เข้ามาเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะถูก ใส่ status ที่ชื่อว่า inbox นะครับ inbox ของผมเนี่ยคือหมายความว่า มันจะเป็น status ที่ ยังไม่ทำอะไรเลย ก็คือเหมือนกับว่าแค่ capture มาไม่มีวันลง ก็คือเป็นแบบคอนเทนต์ที่รอแบบมาใส่ schedule ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คืออย่างที่บอกก็คือการทำ schedule นะครับ ซึ่งการทำ schedule เนี่ยผมจะใช้ plugin ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า project นะครับ อยู่บน Obsidian นะครับ อ่ะพอผม inbox ปุ๊บ อันนี้คือคอนเทนต์ทั้งหมดที่เรายังไม่ได้เริ่มทำนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งไล่เรียงนะครับ ไล่เรียงตาม วันที่นะครับ ว่าเออเราจะลงในวันที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ เช่น ฟึบมันก็จะมี calendar แบบนี้ นะครับ ก็จะมี Content แบบอ่ะไล่ว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะลงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนั้นเนาะ เออ ทีนี้พอเราได้วันที่เรามี planning เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมี workflow ในการทำงานอยู่ประมาณหนึ่งก็คือผมอ่ะจะแบ่งจะใช้ tool อย่าง Kanban เนี่ยครับ ใช้ Kanban board เนาะในการที่จะแบบ track ว่าเอ้ย Content นี้มันจะต้องลงหรือยังแล้วว่าอยู่ตรง status ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าในการทำ Content หนึ่งตัวเนี่ยมันไม่ได้แบบแค่ทำแบบขั้นตอนเดียวแล้วจบเนาะมันมีหลายขั้นตอนที่มันจะต้องแบบทำอะไรแบบนี้ครับ พอ Content เนี่ยมันถูก schedule เรียบร้อยแล้ว มีวันลงชัดเจนเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการ สไลด์มันน่ะจากที่ชื่อว่า inbox เมื่อกี้นะครับ ไปเป็น status ที่เรียกว่า not started นะครับ not started หมายความว่าเป็น Content ที่มี schedule แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย ก็คือแค่ assign วันลงไปเฉยๆ ก็คืออยู่ใน not started นะครับ พอหลังจาก not started ปุ๊บ พอใกล้ถึงปุ๊บพอถึงคิวที่ต้องทำปุ๊บ ผมก็จะเริ่มจากขั้นตอนแรกคือการทำ research ครับ ก็คือ Content ก็จะการ์ดเนี้ยก็จะถูกลากจาก not started นะครับ ไปที่ research อะไรแบบนี้ นะครับอ่ะเช่นอันนี้ ปุ๊บ research ชุบ อ่ะ ฟึบอ่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับ การทำ research ของผมเนี่ยก็คือว่าผมจะเอาสิ่งที่ผมอ่ะเขียนลงไปในช่องไอ research เมื่อกี้ตอนที่มันเป็นแบบไอเดียหรือ aspect ที่เราอยากจะเล่าครับ เอามา work out นะครับว่าเออมันมี fact มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ หรือว่ามันมีแบบ opinion มันมีความเห็นคนอื่นที่แบบพูดถึงในเรื่องนี้อย่างไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นขั้นตอนของการ research นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ก็คือเรื่องของ reference นะครับ reference ผมให้ประโยชน์อยู่2เรื่อง 1 ก็คือ การโดน นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่บางทีก็จะโดนได้นะครับ ว่ามึงเป็นใครนะอะไรอย่างเงี้ยเออมึงไปเอาของในกูมาอะไรอย่างเงี้ยครับ กับ 2 คือเวลาสมมุติว่าเราทำ research ไปแล้วอะ ในขั้นตอนต่อไปที่เราต้องนั่งเขียนสคริปต์หรือว่าเราต้องนั่งเขียนตัว article อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ อ่านอ่านไปแล้วเฮ้ย ที่เรา research มาเฮ้ยมันทำไมเหมือนแบบมันมีแบบ missing piece อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยอะไรมันหายไประหว่างที่เราแบบ research หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูที่ reference ได้นะครับ ว่าเฮ้ยอ๋อตัวนี้มันหายไปอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการทำ research นะครับ ทีนี้ถัดไปเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่มันจะเป็นแบบแยกออกมาแล้วก็คือตามประเภทของ Content นะครับ ก็คือ Content ที่เป็นวิดีโอกับ Content ที่เป็น article หรือว่าพวก social media post อะไรพวกนี้มันจะถูกแยกกันตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Content ที่เป็น article หรือว่าเป็น social media post ที่มันต้องมีการเขียน text อะไรพวกนี้ครับ หลังจากที่เรารวบรวม ข้อมูลต่างๆผ่านขั้นตอน research ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเขียน Content เลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเว็บตัวเองเนี่ยผมก็จะใช้ Arc นะครับ เปิดเป็น Ghost ใช้ Ghost นะคือผมในเว็บผมใช้ Ghost นะครับ ก็สามารถใช้ Editor ภายใน Ghost ได้เลยผมก็เขียนลงไปในนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพอถ้าเป็น Social Media Post เนี่ย ผมก็เขียนลงไปในตัว Obsidian ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกบทความที่ผมเขียนให้สำนักข่าวอื่น หรือว่าเขียนให้เจ้าอื่นอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้พวก Synology Office เอานะครับ ก็คือสามารถเข้าผ่านหน้าเว็บบน iPad ได้เลย หรือว่าจะใช้แอป Synology Office Synology Drive ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวแอป Synology Drive อ่ะมันใช้งานเราไม่สะดวกเหมือนกับใช้งานบนหน้าเว็บ ผมก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ใช้งานบนหน้าเว็บไปก็น่าจะง่ายกว่านะครับถามว่า Synology Drive คืออะไรนะครับ มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับพวก Google Drive อะครับ แต่ว่าไฟล์ทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ใน NAS หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่บ้านของเรานะครับทุกคนเชื่อไหมว่าแบบเราอ่ะเพิ่งจะมา proofread article เมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเองเว้ย คือก่อนหน้านี้เรียกว่า real man tested on production ของ Tre นะครับ ก็ตอนนี้เราแก้ไขแล้วนะครับ ตอนนี้เราแก้ไขแล้วแล้วก็มีการแบบ proofread ตัวเองได้ดีมากขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ที่แบบมากขึ้นหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ฝั่งของ Content ที่เป็นวิดีโอกันบ้างนะครับ Content ที่เป็นวิดีโอเนี่ย หลังจากเรา research ข้อมูลมาได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอามาเขียนเป็นสคริปต์อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้พอเราผ่านพ้นจาก research ไปแล้วครับ ตัววิดีโอมันจะมี status พิเศษตัวหนึ่งชื่อว่า on production นะครับ เพราะว่าตัววิดีโอเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า status ย่อยก็คืออย่างการเขียนสคริปต์แล้วก็การที่เรามานั่งถ่าย การที่เรามานั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีอ่ะเราจะไม่ได้ทำ3ขั้นตอนนี้แบบเสร็จในทีเดียวอ่ะ คือบางทีเราต้องมีการทำงาน parallel กันอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยต้องมีขั้นตอนพิเศษขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า on production นะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนที่เรา research เสร็จแล้ว เราอยู่ในขั้นตอนของการเขียนสคริปต์ของการตัดวิดีโออะไรแบบนี้ก็คือก่อนที่จะลงทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของ on production นะครับ ซึ่งพอเวลาเราทำ research เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะถูกยุบย้ายขึ้นมาอยู่ที่ on production นะครับ แล้วก็จะเริ่มเขียนพวกสคริปต์ต่างๆนะครับอ่ะเช่นคอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์นี้กดเข้าไปชึบก็คือจะมีการเขียนสคริปต์นะครับว่าโอเค เราจะพูดอะไรบ้างนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะเรายังค่อนข้างมีปัญหากับขั้นตอนการเขียนสคริปต์นะ เพราะว่าเราไม่มี teleprompt แล้วถ้าเราไม่มี teleprompt แล้วเรามองจอ มันก็จะเป็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ก็คือแบบเราจะชอบแบบ หลึกๆตามันดูล็อกแรกอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำหลังจากนี้ก็น่าจะมีการแบบ แก้ไขปรับปรุงมากขึ้นก็คือพยายามที่จะเขียนสคริปต์ให้มันแบบสั้นลงแล้วก็ด้นสดมากขึ้นอะไรเงี้ยคือมันพยายาม research แบบอ่านสคริปต์ที่ตัวเองเขียนมาก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้คือคิดว่าแบบ คือกูเขียนมาแล้วอ่ะมันน่าจะต้องพอจำได้ <laughs> อะไรบางอย่าง อะไรแบบนี้แต่สุดท้ายคือพอตอนเนี้ยเรา1สัปดาห์เราทำ3วิดีโอใช่ป่ะมันกลายเป็นว่าสคริปต์ที่ต้องจำมันคือ3เท่าของปกติอ่ะแล้วมันจำไม่ได้เว้ยคือมันก็เลยแบบแม่งช่วงเนี้ยก็เลยล็อกแรกล็อกแรกอยู่พอสมควรนะครับแต่เดี๋ยวจะแก้ไขในเร็วๆนี้นะครับมี way มาแล้วแต่เดี๋ยวขอแบบ experiment on it แบบหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับทีนี้ พอเขียนสคริปต์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมี section ของ B-roll ด้วยนะครับว่าบางทีเราอัดคลิปมันไม่ใช่แค่หลังๆอ่ะมันจะไม่ใช่แค่เราคุยกันแบบแค่เนี้ยนึกออกปะ มันจะต้องมีแบบ คลิปอะไรบางอย่างมาแทรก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 อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบางทีมันต้องถ่ายเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะมี section B-roll ขึ้นมานะครับซึ่งเวลาผมใส่ section B-roll เนี่ยผมก็จะใส่เป็น checklist แบบนี้นะครับปุ๊บ ก็คือสมมติว่าต้องถ่าย overall iPad Pro top view อะไรแบบนี้ผมก็จะทำเป็น checklist ไว้แล้วพอเวลาสมมติตอนที่ผมถ่ายจริงครับผมก็แค่แบบถ่ายตามแบบ checklist ได้เลยซึ่งข้อดีของอีกอันหนึ่งของ checklist คือที่ผมทำนะก็คือว่า เวลาผมทำอ่ะผมจะไล่ scene ไล่ scene ว่าอันเนี้ยน่าจะต้องแบบ set up ฉากคือเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานคนเดียวถูกปะเราทำงานอยู่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการ set up แบบไปไปมามา set up ฉากไปไปมามามันทำได้ค่อนข้างยุ่งยากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพยายามที่จะแบบค่อยๆ set up ไปแบบว่าเฮ้ยฉากนี้มันใกล้เคียงกับฉากนี้เราก็ทำฉากนี้เราก็ไปทำฉากหนึ่งที่มันใกล้เคียงกันมันเวลาในการ set up มันก็จะน้อยลงค่อยๆเป็นแบบ incremental change ของฉากไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายกว่าหรือว่าพยายามแบบว่าเอา scene ที่มันอยู่ใน set up เดียวกันไปใส่ด้วยกันมาผมว่ามันน่าจะเป็นแบบ basic ของการทำงาน production ป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับว่าเขาทำอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ว่าผมรู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วมันค่อนข้างง่ายในการทำงานเยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโอเคหลังจากเขียนสคริปต์เสร็จทำ B-roll checklist เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาเริ่มถ่ายนะครับโดยที่กล้องที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นกล้อง A7 Mark IV นะครับอยู่ที่ทุกคนที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ A7 Mark IV ตอนนี้นะครับแล้วก็เลนส์เนี่ยผมจะใช้เป็น Sony 20G นะครับ f 1.8 นะครับถามว่าทำไมใช้เลนส์ตัวนี้เพราะว่าคือรู้สึกว่าด้วย setup ที่เราใช้ตอนนี้ 1.8 ก็ถือว่าโอเค 1 2 คือระยะ 20 มิลน่ะมันเป็นระยะที่ เรามันอยู่ห่าง มันสามารถแบบเราสามารถ set up ได้ง่ายๆ โดยที่แบบเราไม่ต้องมานั่งแบบย้ายของอ่ะ คือ 20 มิลมันกว้างขนาดนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ 20 มิลมันไม่ได้กว้างไปจนแบบว่าเหมือน 14 ที่ แบบหลังมันบี้อ่ะ เออ หลังมันเบี้ยว มันเบี้ยว แล้วหน้าฉันก็เบี้ยวอยู่แล้ว มันก็จะเบี้ยวขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง 20 มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยเลือกใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ ไมโครโฟนนะครับ อันนี้ ชึบ อันนี้นะครับก็คือ DJI Mic 2 นะครับ ก็รู้สึกว่าใช้แล้วสะดวกง่ายนะครับ แล้วก็ติดตั้งเป็นพวก ตัว Hot Shoe นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียบสายเลย งั้นเวลาผมใช้งาน เสร็จก็คือเวลา set up หรือใช้งานเสร็จนะครับ ผมก็แค่เสียบไอตัวรับสัญญาณอะฟึบเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งแบบเสียบสายแบบอะไรแบบนี้เออ แล้วอย่างหนึ่งคือรับเสียงไปดิจิตอลด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ในรีวิวในเว็บผมได้นะครับ ก็ทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ใช้ตัวขาตั้งของ Joby นะครับ กับอีกประเด็นนึงที่สำคัญของการถ่ายสำหรับผมนะ ก็คือด้วยความที่workflow ในการทำงานตัวนี้มันต้องอาศัย agility หรือว่าความเร็วในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพยายามจะลดขั้นตอนอะไรหลายๆอย่างออกไป โดยเฉพาะในช่วงของ post production นะครับ ผมก็เลยเลือกถ่ายเป็น S-Cinetone นะครับในกล้อง A7 Mark IV มันจะมีPP11 นะครับ ก็คือเป็น S-Cinetone ซึ่ง S-Cinetone เนี่ยมันคือ color profile ที่ Sony ทำมาสำหรับ Cinema อยู่แล้วมันก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเขาเกรดสีให้เรามาประมาณใหญ่ๆเลยทำให้สีมันดูโอเคนะครับ อะไรแบบนี้ผมก็จะใช้เป็น S-Cinetone นะครับเมื่อพอหลังจากผมถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะเอา footage ทั้งหมดนะครับ ย้ายมันใส่เข้าไปใน external SSD ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Thunderbolt enclosure นะครับ ก็จะใส่เอาคลิปวิดีโอใส่เข้าไปในนี้ ปุ๊บ ก็คือผมจะเอา iPad อะเสียบเข้ากับ Thunderbolt Dock แล้วก็ใช้การ reader อ่าน แล้วก็จุบไฟล์เข้ามาใส่ในนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราตัดต่อวิดีโอ เวลาเราเอาไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ย เราจะได้แบบพกแค่ตัวนี้ไป แบบนี้นะครับ ทีนี้ เวลาการตัดต่อวิดีโอเนี่ย แอปที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Luma Fusion นะครับ Luma Fusion เนี่ยมันเป็นแอปในการตัดวิดีโอที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันแอบแบบว่าเลิศมากนะครับ ขอเสียบก่อนชึบ ข้อดีของมันนะครับ คือมันสามารถที่จะรองรับตัว external storage ได้แบบ 100% นะครับ คือหมายความว่าเรา ถึงแม้ว่าเราจะก๊อปไฟล์ใส่เข้าไปในนี้แล้วอะแต่ว่าสำหรับแอปบางแอปอย่าง CapCut อย่างอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องแบบโยกไฟล์อะใส่เข้าไปในเครื่อง ซึ่งเครื่อง มันไม่ได้มี storage เยอะขนาดนั้น เพราะว่าตัวกล้องตัวเนี้ยมันอัดไฟล์มากิน storage ค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะไม่พอเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ เอามาใช้ไฟล์อะจากตัว External SSD ได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้ไฟล์มาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมทำนะครับ อย่างคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมีการทำ color grading ก่อนนะครับ ก็คือแก้สีที่มันดูผิดเพี้ยนที่มันผิดพลาดไปนะครับ อันเนี้ยถ้าเราลองดู ผมลองปิดปุ๊บ ก็จะเห็นว่าสี ของ Original เนี่ยมันค่อนข้างออกเขียวนะครับ เพราะว่าโดยเวลาผมเซตกล้องอีกอย่างนึงที่ผมเซตกล้องก็คือว่า white balance อ่ะผมจะตั้งค่ามันเป็นค่าเดียวแบบว่าเป็น fix ค่าไปเลยแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ในโพสเอาเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าถ่ายไปแล้วใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่า แสงสีมันเปลี่ยนอะแล้วกล้องมันพยายามจะ auto white balance อะแบบ real time อะแล้วแบบผลว่ามันมีปัญหาค่อนข้างเยอะผมก็เลยแบบว่าตั้งค่าให้มันเป็นแบบ ตอนแรกตั้งค่าให้มันเป็น static ไปก่อนก็คือใส่ temperature ไปเลยกับตอนหลังอะผมมาเจอว่าอ๋อมันสามารถที่จะแบบว่าให้มัน auto white balance เฉพาะตอนเริ่มถ่าย แล้วพอเราถ่ายไปค่ามันถูก fix ยาว อะไรเทือกๆนี้นะครับ ผมก็เลยใช้การตั้งค่าแบบนั้นมาตลอดนะครับ ก็จะทำให้การทำงานมันง่ายขึ้น แล้วก็สุดท้ายผมก็ค่อยเอามาเกลี่ยสีเอามาแบบ color grading ภายในตัว post production อีกทีหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Luma Fusion ก็ค่อนข้างมี tool สำหรับการทำแบบ color grading แบบเบื้องต้น ให้ค่อนข้างเยอะมากครับ อาจจะสู้แบบพวก Final Cut ที่ผมทำบน Mac ไม่ได้ แต่ว่า ถ้าไปเอางานเร็วๆอ่ะผมคิดว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ คือได้เห็นไหม แบบมันค่อนข้างมีความแตกต่างนะ ก็คือผมไม่ได้แค่เกรดสีอย่างเดียวนะ เห็นไหมผมมีการเกรดเรื่องของพวก grammar ต่างๆ อย่างเงี้ย หรือว่าพวก highlight shadow ต่างๆ ให้มันดูแบบโอเคมากขึ้นอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการแบบพวก การ cut ชน การแก้เสียงต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่พวก element ต่างๆ พวก asset ต่างๆ แล้วก็ใส่ BGM เข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ส่วนถ้าใครที่กำลังรอ Subtitle นะครับ ผมขออนุญาตนะครับว่า ทุกคนครับรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีแบบมันทำไม่ทันจริงๆนะ คือสัปดาห์หนึ่งเราทำ3คลิปคนเดียวนะครับแล้วบางทีแบบทำ Subtitle มันใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้า เราพร้อมเดี๋ยวเราจะรีบทำให้นะครับใช่เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีก็อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษมากกว่ามันน่าจะง่ายกว่าแบบ ถ้าไม่มีซับไตเติลมันก็จะโอเคเนาะสะดวกกับเราด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พอเราผ่าน process ต่างๆปุ๊บ เราก็ทำงาน export มันออกไป แล้วก็อัปโหลดลงไปในพวก channel ช่องทางต่างๆที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าสำหรับ asset นะครับ asset ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่ว่ามันจะต้องมี asset ที่ต้องเข้ามาใส่ในวิดีโออะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งก็คือถ่ายเองก็คือเป็น B-roll list checklist ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ กับอีกอันนึงก็คือผมซื้อพวกEnvato มานะครับ Envato Element นะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ stock video พวกแบบ stock photo music graphic ต่างๆอะไรเงี้ยผมก็จะซื้อมาแล้วก็ ดูดมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือเสียเงินนะครับ ก็คือเหมือนเราเช่าซื้อ license อะไรเงี้ย ก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ส่วน thumbnail แล้วก็พวก asset บางอย่างที่มันเป็น asset ทำ academic มากๆ ที่แบบผมต้องวาดเองอะไรเงี้ย ถ้าเป็นพวก asset ที่มันต้องแบบเป็นเวกเตอร์แบบวาดเป็นแบบ เช่นในบทความต่างๆที่ มันจะมีแบบ งานที่มันจะต้องแบบวาดเองแบบมันไม่มีอ่ะเช่นอันเนี้ย noise cancelling อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นรูปที่วาดเอง นะครับ ซึ่งเวลาผมวาดอ่ะผมจะชอบวาดเป็นเวกเตอร์ เพราะว่าเวลามันย่อขยายอ่ะมันก็จะแบบไม่แตกนะเพราะว่าคือเวกเตอร์มันจะแตกยังไงนะครับ ซึ่งแอปที่ผมใช้ในการวาดเนี่ยก็คือ Affinity Designer นะครับ ก็ผมซื้อ Affinity แบบทั้งเซตมาเลยนะครับ ก็จะใช้แอปตัวนี้นะครับในการวาดพวกเวกเตอร์แล้วก็พวก Content บางอย่างอะไรเงี้ย ผมก็จะใช้ Affinity Designer เช่นเดียวกัน เพราะว่าผมแบบค่อนข้างชอบวาดเวกเตอร์มากกว่านะผมถนัดงานทางด้านเวกเตอร์มากกว่าก็จะใช้ Affinity Designer นะครับ แต่ว่าพวก thumbnail แบบ thumbnail วิดีโอที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะเกิดจากการที่ผมอะ capture scene ที่อยู่ในวิดีโอตรงนี้ออกมาแล้วผมเอามาทำงานต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันต้องทำงานกับพวก bitmap เนาะซึ่ง Affinity ก็มีแอปสำหรับการทำงานกับ bitmap เช่นเดียวกันก็คือตัว Affinity Photo นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเข้ามาในแอปเนี่ย ก็จะเห็นแบบ thumbnail ย้อนหลังนะครับ <laughs> thumbnail ย้อนหลังทั้งหมดนะครับเนี่ยก็คืออันนี้เห็นไหมก็จะทำด้วย Affinity Designer นะครับเช่นตัวนี้ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับเห็นไหมก็จะใช้ Affinity Designer ง่ายๆนะครับ แล้วก็อีก trick หนึ่งที่ผมชอบมาก กับพวก Apple Device นะครับ คือใน Photo ของ Apple Device อะ เราสามารถที่จะแบบว่า ให้มัน segment เฉพาะแบบ Object ข้างหน้าได้อะเห็นว่าเวลาผมทำอะผมจะมีแบบว่า layer ที่เป็นตัวเองใช่ไหมครับ กับ layer ที่เป็นภาพจริงอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวนี้มันจะคิดแบบว่าการที่เราเอาพวก element object ต่างๆซ้อนเข้าไปให้มันเหมือนกับว่าเราอยู่ข้างหน้าแล้ว เหมือนเราเนี่ยเราอยู่ข้างหน้า แล้วข้างหลังมันเป็นแบบ element อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คนเริ่มคิดกันใช่ป่ะผมก็เลยแบบอ่ะง่ายมาก กูแค่ไปดึงรูปตัวเองนี่แหละ ไปดึงจุ๊บก็คือดึง object จาก photo มาวางเข้าไปแปะทับเข้าไปขนาดเท่ากันจบ คือแทนที่จะมานั่ง die cut ใน Affinity Photo ซึ่งแบบโอเค งานละเอียดจริง แต่แบบบางทีกูต้องการความเร็วไง มันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือความละเอียดเห็นไหม ถ้าเราดูที่ความละเอียดจริง ๆ เนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย เห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยมันมีความแบบผิดพลาดนิดหน่อยแต่ถามว่า เอ้ย รับได้ไหมเอ้ย รับได้ สบายเลยนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือแอปที่ใช้ในการแบบทำ thumbnail นะครับ กับอีกอันนึงคือเวลาเราทำรีวิวอะครับทำรีวิวเนี่ย มันจะต้องแบบ มีภาพรีวิวค่อนข้างเยอะคือถ้าใครเคยอ่านรีวิวผมเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้โห รีวิวหนึ่งรีวิวเนี่ยมันมีภาพแบบมหาศาลมาเห็นไหม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าผมถ่ายมาแล้วผมใช้ Affinity Photo ค่อยๆแก้ adjustment ทีละรูปทีละรูปทีละรูปเนี่ยผมบอกเลยว่าตายครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้แอปอีกตัวหนึ่งก็คือ Photomator นะครับ Photomator เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อคล้ายๆกับlet's say ว่าแทน Photoshop อะไรอย่างเงี้ย เออมันสามารถทำอะไรแบบนั้นได้นะครับ เช่นสมมตินะ ผมจะเปิดไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ อ่ะเป็นอะไรดี อ่ะเป็น soundbar แล้วกัน ผมแค่เปิดไฟล์ภาพขึ้นมาฟึบ อันนี้ผมเปิดจากใน NAS เลยนะครับ ก็คือไฟล์เนี้ยอยู่บน network นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมสามารถที่จะทำเป็น film strip ได้นะครับอ่ะ เช่นตรงนี้ผม browse เข้าไปในThe Vault the open ปุ๊บ เห็นไหมครับ ภาพผมก็จะได้ภาพ มานั่งทำเลย นะครับ เหมือนคล้ายๆ Lightroom เลย แล้วผมสามารถที่จะ ทำ adjustment ได้นะครับปุ๊บ adjustment ชุบ ต้องรอมาโหลดแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือผมสามารถทำพวก adjustment ได้ แล้วก็ผมก็จะทำเป็นเหมือนกับ preset ที่เป็น export preset นะครับ ก็คือให้มันย่อขนาดไฟล์อันนี้ได้ละมาละเนี่ยผมสามารถทำ adjustment ได้ค่อนข้างละเอียดมาก นะครับ ใกล้เคียงกับ Lightroom เลยนะครับ แล้วก็ทำ preset แบบกับ export ไฟล์ออกมานะครับว่า เออ ให้มัน export แบบ ขนาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ quality ต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็ใส่เข้ามาแล้วก็มีการใส่พวกแบบ เป็น invisible watermark เอาไว้นะครับเผื่อแบบใครก๊อปรูปไปผมก็จะแบบรู้นะครับว่ามึงเอารูปกูไปใช้อะไรเงี้ย เออ เรื่องนี้นะครับ อันนี้ครับก็คือ ทั้งหมด กว่าจะเสร็จออกมาได้1คอนเทนต์ก็เรียกว่าใช้เวลาแบบดุดันไม่เกรงใจใครมากๆครับ คือถ้าใครเห็นจากเมื่อกี้นะ ตอนที่ผมเปิด Obsidian นะครับ มันจะมีหน้าหนึ่งที่ผมแบบว่ามีคอนเทนต์ทั้งหมดเลยนะครับ ใน1เดือนเนี่ยผมต้องทำคอนเทนต์อยู่ที่ประมาณนี้ครับ เผลอๆมากกว่านี้ด้วย อันนี้คือแบบอย่างต่ำนะ เออ อันนี้คือใน1เดือนนะครับ แล้วมันยังมีไม่หมด มันยังไม่หมดนะ คือมันมีอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่าการวาง pipeline ต่างๆในการทำงานเนี่ยมันทำให้ผมทำงานได้ค่อนข้างเร็วมากขึ้นนะครับ คือ มันแบบทำให้เราเห็นเป็นขั้นเป็นตอนทำให้เราเห็น big picture ของงานว่าตอนนี้เราทำไปถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้มันใกล้จะ deadline แล้วเราก็ต้องรีบทำตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบค่อนข้างสำคัญสำหรับผมมาก เพราะว่าคือผมทำงานคนเดียวเนาะคือผมไม่ใช่แบบทีม production แบบว่าทีมแบบทีมเพจต่างๆ ทีม content creator ที่แบบว่าโอ้โหมีคนตัดประมาณแบบ10คน20คนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยแบบต้องมี pipeline ตรงนี้มา support ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อนาคตก็ จะพยายามปรับปรุงคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดหนึ่งที่เออรู้สึกว่าถ้าเริ่มมันไม่ไหวแล้วจริงๆก็เดี๋ยวจะจ้างคนอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ว่าตอนนี้พยายามแบบทำให้มันจบภายในคนเดียวให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่ง MVP ที่ทำให้ผมทำงานได้แบบเร็วขึ้นเยอะมาก เห็น Big Picture เยอะขึ้นเยอะมากนะครับ ก็คือ plugin ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Project ที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่า มันทำให้แบบเรา เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างได้แบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนเห็นระดับความสำคัญของงานได้แบบง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ และนี่นะครับก็คือขั้นตอนในการทำงาน Content ของเราแบบหมดไส้หมดพุงเดี๋ยวจะกินสลอดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมีขั้นตอนที่เร็วกว่า หรือว่าอยากจะลอกวิธีของเรานะครับ ก็ลอกไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับการทำงานคนเดียวนะครับ ถ้าคุณทำงานเป็นทีม อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน workflow เล็กน้อยเพื่อมันเข้ากันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย